สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 28 นะคะ ตอนนี้สาวดำพารวยก็กำลังจะไป ที่ สถานที่ ที่ พ่อปู่นะคะกับ ลูกศิษย์ ท่านประมาณ 4-5 คนเท่านั้นค่ะ ซึ่งท่านก็จะพามา ธุระนะคะ มาทำธุระที่ ใน ตรง เขาอะนะคะ ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะคะสาวดำก็พูดตามที่ท่านบอกนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋าไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าสาวดำคำไหนคำนั้นนะคะวันนี้ตี 4สาวดำก็จะลงตามฤกษ์ยามที่พ่อปู่ตั้งให้นะคะ ก็ คือเอาลงช่องตี 4วันนี้ตี 4ของคืนนี้ นะคะ คือก็เป็นคืนก็เป็นวันที่29แล้วนะคะ ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนคลับนะคะ รู้สึกว่ารถพ่อปู่ตามหลังเราใช่ไหมหรือคันหน้านี้ คันหน้าไหม อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขา จะไปไม่ถึง นะคะ แล้วก็ ตอนนี้สาวดำก็มาเจอ เลขของแม่สมุทรปราการนะคะ ท่านให้มานะคะสาวดำไม่ได้อ่านไลน์นะคะเพิ่งเห็น <laughs> นะคะ ก็เลยจะถือโอกาสบอกเลขของแม่สมุทรปราการก่อนคลิปนี้นะคะ งวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2563ค่ะ แม่สมุทรปราการให้มา987 570 167 564ของแม่สมุทรปราการนะคะ เอาไปถูกไหมอะนะคะ ของแม่สมุทรปราการนะคะ แฟนคลับจดไว้นะคะแม่สมุทรปราการ ท่านให้มาแล้วนะคะท่านให้มาตั้งวันไหนท่านส่งมาวันไหนสาวดำไม่ทราบแต่สาวดำเพิ่งเปิดเห็นวันนี้นะ ค่ะ จดเลยนะคะ987 570 167 564นี่ของแม่สมุทรปราการข้างบนนะคะ เลขบนก็ให้มา87 89 07 67เลขบนนะคะ87 89 07 67อันนี้เป็นของแม่สมุทรปราการนะคะ แล้วก็ เลขล่าง ของแม่สมุทรปราการให้มาที่35นะคะ67 76 68 89นะคะ ก็คือแม่นี่เป็นเลขแม่สมุทรปราการนะคะ ที่ท่านให้มาค่ะแฟนคลับที่รักจ๋านะคะ สาวดำเพิ่งเห็นนะโอ้เปิดเห็นสาวดำก็เลย นั่นทำเอาลงให้แฟนคลับนี่นะคะ เนี่ยค่ะของแม่สมุทรปราการนะคะนี่นะคะ ชัดเจนนะคะ งวดวันที่1 ตุลาค่ะ ถูกผิดไม่ว่ากันนะคะนี่กรณีลายมือของแม่นะคะ แม่สมุทรปราการที่ให้มาค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋าสาวดำพารวยก็ลงให้ท่านแล้วนะคะส่วนของพ่อปู่สาวดำก็จะลงให้วันนี้ตี 4นะคะก็จะไปเด้งขึ้นตอนเช้าที่ท่าน ได้ดูกันนะคะตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่ สั่งวัตถุมงคลเป็นของพ่อปู่ทั้งหมดนะคะสาวดำก็รวบรวมเงินมา เพื่อที่จะ มาเอาเข้าไปทางไหนล่ะ นะคะดูสิคะหนทางนะคะอันนี้คือก็จะมา เอา ตัวเลขที่พ่อปู่ท่านสื่อสารไว้ นะคะ ซึ่งท่านก็ได้ทำตามคำพูดของท่านทุกอย่าง ท่านต้องการให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภ ท่าน บอกว่า นะคะ ท่านบอกว่างวดนี้ ก็จะ ให้มี สาวดำพารวยนะคะ ที่ จะได้ตัวเลขให้แฟนคลับ ขอ อนุโมทนาสาธุขอให้แฟนคลับของสาวดำพารวยโชคดีกันทุกคนนะคะ วัตถุมงคลที่แฟนคลับสั่งไปท่านได้แล้ว ท่านอย่าลืมเก็บรักษาไว้ให้ดีนะคะเพราะไม่มีอีกแล้วนะคะ รูปพ่อปู่นะคะ ทุกอย่างเป็นครั้งแรกของพ่อปู่ทั้งนั้นค่ะ ทำไมถึงว่าเป็นครั้งแรกพ่อปู่บอกนะคะท่านเจอลูกสาวนะคะท่านเจอลูกสาวเจอนาคีน้อยแล้วท่านดีใจก็อยากจะให้ สมบัติก็หมายถึงว่าให้โชคให้ลาภเรานี่แหละค่ะ ให้ พี่น้องลูกหลานในสายบุญ ได้ถูกได้มีเงินช่วยกัน ทำวัดทำสร้างกุฏิ สองหลังให้ พระอาจารย์ทั้งสองรูปนะคะ พ่อปู่ท่านเล่าแบบนั้นนะคะ แล้วก็สถานที่ปฏิบัติธรรมของสาวดำก็คือของนาคีน้อย ท่านพูดแบบนี้สาวดำก็เล่าให้ท่านฟังตรงไปตรงมาค่ะ นะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วน บุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ คือสาวดำเนี่ยก็คือ ลูกสาวของท่านนาคีน้อย นะคะแล้วก็ส่วนพระ น้องทั้งสองรูปก็คือเป็นน้องชาย ของสาวดำตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งแต่เป็นพญานาคนะคะ ท่านก็บอกเล่า แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือเป็นลูกของ อะไรนะพ่อปู่เป ลูปักใช่ไหมถ้าสาวดำพูดผิดก็ต้องกราบขออภัยนะคะเพราะว่า วันต่อไปสาวดำจะให้พ่อปู่เล่า <laughs> นะคะสาวดำก็จำไม่ค่อยแม่นไว้ นะคะอันนี้ ก็มีอะไรหลายอย่างนะคะที่ท่าน ทำให้สาวดำเชื่อ นะคะไม่สามารถที่จะอธิบายให้แฟนคลับได้ฟังได้เอาเป็นว่าท่านดูแลเราเราอยากจะมีโชคมีลาภและเคารพศรัทธาท่าน นะคะ รูปพ่อปู่มี200แผ่นนะคะตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่ถึง100แล้วนะคะ ก็ไปผิดหรือเปล่า ไปยังไงมัน พี่จังไปพุ่น อย่าเพิ่งมันเขาจะไปไหนอ่ะ
เขาจะถ้าเขาเลี้ยวมานี่เราก็เดินได้ให้เขาก่อน
ทำไมไม่เปิดกระจกถามเขาก่อนว่าเขา ที่เขาถอยไปน่ะเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวสัน
ทางนะ
โอ้ยอ๋อต้องเดินไปมั้งนี่ ดูทางดิ กลับเดินหน้าไปอีกที่เขาจะได้ ถือมาจอดมั้ง
ตรงนี้
น่าจะต้องได้เดินต่อไหมนี่ นี่คะ เป็นกับดูนะคะว่า ความพยายามนะคะ เพื่อแฟนคลับทั้งนั้นเลยนะคะสาวดำ นะคะพ่อปู่ให้มาวันไหนก็ต้องมาตามที่ท่านบอกนะคะ อย่าลืมนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านคลิปนี้เป็นเลขของแม่สมุทรปราการนะคะ 987 570 167 564 บน 87 89 07 67 นี่คือของแม่สมุทรปราการนะคะ เลขล่างก็35 76 67 68 แล้วก็89จ้ะ นี่ของแม่สมุทรปราการนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน เนี่ยนะคะพ่อปู่ท่านนัด มีนัดท่านจะมาเอานี่ก็สงสัยต้องเดินลงลึกเป็นน่นละมั้งเนี่ยที่ รถต้องจอดข้างบนต้องเดินเป็น ร่องเป็นทางไปนู่นแน่ๆเลย นะคะ ท่านพามาก็ต้องมาเนาะ สาธุเด้อขอให้ลูก ขอให้เรียกพ่อปู่ท่านให้ขอให้ปังปัง จะได้สร้างกุฏิสร้าง ห้องน้ำสร้างศาลาอะไรเนาะท่านอยาก จะได้มีที่อยู่ที่พักพิงเป็น จิตจลักษณะ ท่านต้องไปธุดงค์กลับมาท่านจะได้มีที่พักพิงนะคะ พวกเราทุกคนสายบุญทุกคนช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันสร้าง รูปพ่อปู่นะคะเหลือประมาณ50นะคะจาก200แผ่น นะคะ แล้วก็ตะกรุดใหญ่ เหลือ ตะกรุดใหญ่พ่อปู่เอามาให้ นั่นหมดในนั้นนะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะแต่ท่านบอกแล้วนะคะว่าไม่มีนะคะคือหมดแล้วหมดเลย ไม่มีนะคะ แล้วก็ กระเป๋ายังมีเหลืออยู่20กว่าใบนะคะกระเป๋า ท่านท้าวเวสสุวรรณเหลืออยู่20นะคะ21แล้วก็จับโทนมีเฉพาะที่เป็นสร้อยแล้วมีเงินแบงค์พันอยู่ในจับโทนก็คือท่านดูดซับนะคะ พ่อปู่เสกให้ อัดให้เรียบร้อยแล้วนั่นเหลืออยู่ 4 5 6 เส้นหรือเปล่าเนี่ยแหละนะคะสาวดำก็ไม่ได้นั่น พอพ่อปู่บอกว่าเนี่ยหายากมากให้เก็บไว้รักษาไว้ให้ดีลูกเอ๋ยท่านว่างี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะอันนี้คลิปนี้เป็นตัวเลขของแม่สมุทรปราการนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านใช่ละคนไปใช่ละ ปาดอันนี้ขณะนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มอย่างนี้ 4 ทุ่ม 14 4 ทุ่ม 14 นาทีนะคะ วันนี้เป็นวันที่28ค่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ แฟนคลับของสาวดำทุกคนจ้ะ ขอให้ท่านจงมีโชคมีลาภนะคะเราถูกหวยไปด้วยกันเนาะจะได้มาช่วยกันสร้างวัด สร้าง คุณงามความดีเนาะแฟนคลับที่รักจ้า สาวดำก็ ห่วงแฟนคลับมากจ้ะ ขอให้ แฟนคลับของสาวดำทุกคนขอให้มีโชคมีลาภเด้อ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคน เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะแฟนคลับที่รักจ๋านี่คือของแม่สมุทรปราการนะคะ เนี่ยค่ะนี่เลขแม่สมุทรปราการนะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะเป็นไงเขาว่าไง ตรงไปติ โอ้ย เถิบมาบ่ นี่ของแม่สมุทรปราการนะคะแฟนคลับที่รักจ้าเอา ปิดละ มาถูกทางไหมล่ะ
เหลืออีกคันที่ออกมาก่อนนะมันยังไม่มาอีก
เอาเขาพ่อปู่มายัง
อยู่ในรถคันนั้น
อ๋อ นี่คือเลขแม่สมุทรปราการนะคะ